ไอ้สินทรัพย์ที่มันเป็น financial asset หรือหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราลงทุน เราจะไม่ขายกรณีไหน เราจะไม่ขายกรณีเราเชื่อมั่นมันมากๆ เช่น อาจจะเป็นหุ้นบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่เราเคยทำงานแบบ top company แล้วเรามั่นใจในบริษัทเนี้ยมาก หรือขี้หมูขี้หมามันให้ปันผลเราแบบ 3-4%แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยราคามันขาดทุน 20-30%แต่มันให้ปันผลเราปีละ3เอางี้แล้วกัน worst case เลย เดี๋ยวถือไป10ปีได้คืน เอาราคาไม่ต้องได้ที่เดิมเลย แต่เราได้ปันผลทุกปีอ่ะเราก็จะเริ่มมีความอยากถือมากขึ้นอยาก cut loss น้อยลง ที่ตัวเล่าเนี่ยจะสื่อว่าอะไร จะสื่อว่าจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันลิงก์กับความสามารถในการรับความเสี่ยงและหลายๆอย่าง ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ การเรียง sequence ก่อนที่จะโดดเข้าไปลงทุนเนี่ย บางทีมันจะ step มันจะงงๆนิดนึงนะ สมมติวันนี้เราเป็นฝรั่งยุโรปหรืออเมริกากัน เวลาที่เริ่มลงทุนเนี่ย บางทีเขาจะเริ่มจาก basic มากๆเลย คือลงกองทุน ลง index อะคือลง ETF เลย เป็นคนยุโรปก็ลงหุ้นยุโรปเนาะดัชนี Stoxx 600 เป็นคนอเมริกาก็ลง S&P 500 คือลงแบบ plain ๆเลย แล้วพอเริ่ม advance ขึ้น เริ่มแบบมีกิมมิคในใจว่าเฮ้ยฉันชอบบริษัทเนี้ย ก็ค่อยเริ่มไปซื้อหุ้นรายตัวเริ่มไปอะไรอ่ะแล้วเสร็จพอเริ่ม advance ขึ้นมาอีกก็เริ่มไปซื้อหุ้นรายตัวในบริษัทที่มันแบบซิ่งขึ้น ยังขาดทุนอยู่ไม่จ่ายปันผล แต่เชื่อว่าระยะยาวมันจะดี แล้วพอ step ถัดไปอีกอ่ะเริ่มไปเล่นทองเล่นค่าเงินเล่นคริปโตคือบางที step มันอาจจะไปตามความรู้หรือไปตามอะไรแต่บางทีปัญหาของคนไทยส่วนใหญ่บางทีมันจะเหมือนกับว่า step ในการที่เราก้าวเข้าไปสู่โลกของการลงทุนนะคะบางทีมันจะแปลงๆกว่านิดนึงเช่นบางทีหุ้นตัวแรกเราอ่ะมันไม่ใช่หุ้นที่เรารู้จักด้วยซ้ำคือเราอาจจะจำได้แค่ชื่อย่อหุ้นแล้วสรุปทุกวันนี้มันทำอะไรวะยังไม่ค่อยแน่ใจอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือมันจะเป็น step ที่แปลกแล้วพอแปลกปุ๊บแล้วเราขาดทุนเยอะเราจะเริ่มเซ็งแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นมันเหมือนแบบเอาไว้ดักเมามันเข้าไปทุบหลอกเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอาจจะไม่จริงถ้าสมมติว่าเราลงในสิ่งที่เราเข้าใจจริงๆในระยะเวลาที่ใช่หรือแบ่งเงินลงทุนได้ถูกต้อง